ครับผมก็ขอบคุณทาง Plantnery มากๆนะครับผมที่ได้มอบโอกาสให้เรา PROXIE นะครับผมได้เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับผมของวัยรุ่นนะครับผมได้แบบว่าส่งเสริมแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ Plantnery ให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นครับผมเราเองก็ดีใจแล้วก็จะทำงานนี้ให้เต็มที่ครับ
คิดว่าแบบว่าความหน้าใสของเราถูกใจอะไรได้ได้มาคะ
เอ่อ จริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นในในเรื่องของ ความเป็น PROXIE มากกว่าครับผมอาจจะเป็นความแบบขี้เล่นซนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อาจจะมีวายที่แบบน่าจะดูแบบว่าสามารถตรงตรงคอนเซ็ปต์ของ Plantnery อะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าเขาน่าจะมองเห็นบางจุดอะไรบางอย่างในตัวพวกเราครับ
อย่างวงเราดูแลตัวเองยังไงคะส่วนใหญ่เพราะใช้หน้าตาตลอดเลย
อ่ะ แนะนำเราน้อง
จริงๆพวกเรา PROXIE ก็หลังจากซ้อมเสร็จกลับบ้านหรือทำงานเสร็จเราก็จะรีบพยายามรีบเช็ดหน้าครับใช้ micellar เช็ดหน้าทำความสะอาดออกแล้วก็พยายามพักผ่อนให้ได้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็เลือกทานอาหารที่มันส่งส่งผลดีๆต่อสุขภาพของพวกเราครับ
แต่ถือว่าหนูก็เป็นแฟนคลับ Plantnery อยู่แล้วใช้อยู่แล้วเป็นไงบ้างคะผลิตภัณฑ์ดีมากเลย
ส่วนส่วนตัวอย่างผมผมรู้สึกว่าดีมากๆนะครับผมเพราะว่าหลังจากเวลาที่เราทำงานเสร็จอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยผมจะใช้เป็นสูตรของเกี่ยวกับเป็นสูตรสิวครับผมเป็นตัวสีเขียวมันใช้สีเขียวผมรู้สึกว่าเราใช้เวลาในการเช็ดนะครับผมไม่ไม่นานเลยและที่สำคัญคือมันเหมือนเราไม่ต้องปาดเพื่อให้ผิวหน้าเราแบบระคายเคืองหรือกระทบกระเทือนเลยครับผมรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือหลุดเมคอัพออกง่ายมากๆ แล้วพอเรามีเวลาแบบว่าในการเช็ดหน้าเร็วขึ้น แล้วก็มีเวลาแบบว่าในการบำรุงครีมต่างๆ หรือว่าทาเซรั่มบำรุงก่อนนอนได้ไวขึ้นแล้วก็มีเวลาให้เราเนี่ยสามารถหลับพักผ่อนได้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับผม
แล้ววันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆด้วยเนี่ยโอ้โห ตกใจ แน่นมาก
ผมก็รู้สึกดีใจมากครับผมเพราะว่า พวกเราคิดถึง USER มากๆเลย
จริงจริงครับจริงจริง
จริงครับเหมือนเราไม่เจอกันนานเลยครับ
ใช่ไม่เจอกันนานมากครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอครับผมเพราะว่าทุกครั้งแล้ว USER ก็มาให้กำลังใจตลอดครับ อะไรนะครับ
ไม่เจอแฟนคลับนานขนาดนั้น
เออจริง ๆ ก็สำหรับเราก็
จริงๆนับ
สำหรับเรา
สอง
หนึ่งถึงสองหนึ่งถึงสองวันก็นานแล้วครับผม
น้อยลงครับน้อยลง
จริง ๆ ครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็ลูกค้ายังจ้างได้ทุกวันนะครับ ยังมีวันว่างอยู่ครับ
อันนี้อันนี้คือโฆษณา
<laughs>
แนะนำผลิตภัณฑ์ของเราให้แฟนๆได้ดู
ได้ครับ
ได้ครับผมก็สำหรับ Plantnery นะครับ micellar นะครับมีทั้งหมด สาม สูตรด้วยกัน สาม สูตร สาม สีนะครับผมก็คือเลือกใช้ได้เหมาะกับตามสภาพผิวของแต่ละคนเลยครับผมสีเขียวเนี่ยจะช่วยเรื่องสิวครับผมสีชมพูเนี่ยสำหรับคนผิวแบบบอบบางแพ้ง่ายส่วนสีส้มเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสครับ
ครับผม
รวมไปถึงเรามีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งอะไรคืออะไรนะครับพี่กัน
เรายังมีเซรั่มนะครับผมเป็นสองสองอ่าสองสีด้วยกันนะครับ ซึ่งสีแดงเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการให้ผิวแบบมีความใส brightening แบบว่าบำรุง
Whitening อ่ะ whitening
bright ก่อนนอนแต่ว่าใครรู้สึกว่าแบบช่วงนี้เราแบบน้องสิวชอบถามหาบ่อยจังเลยริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยผม
ซึ่งจริงๆพวกเราเป็นบ่อยนะแบบสิวอีเวนต์เราเรียกว่าสิวอีเวนต์คือ
อ่าจริงครับ ใช่ฉะนั้นเนี่ย
ร้อยวันพันปีเนี่ยไม่ขึ้นแต่จะมาขึ้นก่อนที่จะมีงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงครับฉะนั้นหลังจบงานเนี่ยพอเราเช็ดหน้าสะอาดเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมบำรุงด้วยตัวเซรั่มนะครับผมสูตรสีเขียวจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องสิวหรือว่าควบคุมความมันสำหรับผิวแพ้ง่ายครับ
ถูกครับ
ก็แนะนำเป็นสองอันนี้เลยครับ
ขอถามถึงเมื่อกี้โฆษณาไว้เยอะมากคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะเปิดตัวมา
อ่ะน้องวิกดีกว่าคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างน้องชาย
คอนเสิร์ตก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็เออ ก็ เราก็เตรียมตัวอยู่ครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันก็
วิกวิกยังตื่นเต้นแทนเลยครับทุกคน
ตื่นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
ผมผมเองก็ตื่นเต้นมากๆครับก็หวังว่าทุกคนจะได้แหละรอติดตามแล้วก็แบบดูคอนเสิร์ตได้ทุกคนครับ
เตรียมมา เตรียมมานานแค่ไหนคะคอนเสิร์ตครั้งที่สอง
คือจริงๆเราก็มี plan กันมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมว่าเราอยากจะทำคอนเสิร์ตสองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเราก็ได้เช็คอะไรหลาย ๆ อย่างครับผมในเรื่องรายละเอียดต่างๆ ในเรื่องของวันเวลาสถานที่หรือว่าแม้กระทั่งแบบ เวลาจองบัตรหรืออะไรใดๆเพราะเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกอย่างอะครับออกมาดีที่สุดเพราะว่าอยากให้แฟนๆแบบทุกคนแบบสามารถมาดูพวกเรากันได้แบบครบจริงๆเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วเราก็มีโอกาสได้จัดที่ธันเดอร์โดมเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราได้รับ feedback ดีมากๆครับแล้วก็เหมือนแฟนๆก็เรียกร้องว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตอีกซึ่งเรา PROXIE เองเนี่ยก็ happy อยู่แล้วครับกับการมีคอนเสิร์ตซึ่งรอบนี้เราก็เลยพยายามจะทำให้สเกลคอนเสิร์ตเนี่ยใหญ่ขึ้น ซึ่งรอบนี้เราก็เลยมีโอกาสนะครับได้ได้ใช้ที่ Impact Arena ซึ่งก็หวังว่ารอบนี้เนี่ยแฟนๆจะได้เจอพวกเรา PROXIE กันแบบได้ครบจริง ๆ แล้วก็แบบว่าได้มาเจอพวกเรากันแบบใกล้ชิด แล้วก็ได้มาสนุกกันเหมือนคอนที่แล้วแล้วบอกเลยว่าคอนนี้น่าจะมีอะไรที่พิเศษ แล้วก็จัดหนักจัดเต็มกว่าคอนที่แล้วแน่นอนครับ
เหมือนสานฝันทั้งเราและแฟนคลับเลยใช่ไหมกับการจัดที่อิมแพค
อ่าขอขออีกทีนะครับ
สานฝันเราทั้งเราแล้วก็แฟนคลับเพราะว่าจัดที่อิมแพคเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับรู้สึกรู้สึกดีใจมากครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความฝันของเรา PROXIE ที่อยากจะจัดคอนเสิร์ตในที่ที่ใหญ่และใหญ่
ใช่ครับ
เรื่อยๆ
ใช่ครับ
รู้สึก
ตอนที่เรารู้ว่าสเกลครั้งเนี้ยมันคือ Impact Arena มันคือเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่เออใหญ่มากอะไรคือ เออความรู้สึก
ความรู้สึกแน่นอนครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกแอบกดดันด้วยเล็กน้อยเพราะว่ามันก็เป็นสเกลที่ใหญ่มากๆครับแล้วเราเราเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพยายามตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดครับเพื่อให้ได้งานออกมาที่แบบสนุกแล้วก็ทุกคน
ใช่ครับ
enjoy ได้ครับ
โจทย์ของโชว์มันต้องยากขึ้นไหมคะเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่สุด
ถามว่ายากขึ้นไหมมันแน่นอนแหละครับผมพอสเกลมันใหญ่ขึ้นแน่นอนมันมีความยากอะไรหลายๆอย่างที่ท้าทายเรามากขึ้นครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้ดีครับ PROXIE งานหนักแน่
เขาบอกว่าเขาสามารถ spoil ได้
อ่ายังไงน้องชาย
spoil ผม spoil ไปเยอะครับ คือผม spoil ไปเยอะมากครับก่อนก่อนอันนี้ครับ แล้วก็ก็อยากให้ติดตามครับแบบ official อย่างนี้ก็จะทยอยปล่อย hint ออกมา แต่ก่อนจะไปคอนเสิร์ตก็มีเพลง
ไอ้
อ่า
เพลงสำหรับคอนเสิร์ตเหรอครับน้องชาย
เพลง Comeback
อ๋อเพลงกลับมา
ไม่แต่
ชื่อเพลง Comeback
แต่แต่แต่พวกนี้มันก็ก็มีอยู่แล้วไงแต่แค่เมื่อไหร่
อ่าอาจจะเป็นในส่วนของเมื่อไหร่
แต่อันนี้เนี่ยวิกเตอร์ไอ้ไอ้อันนี้ก่อนรู้
แล้วก็รู้เหรอเฮ้ยก็รู้ก็รู้อะไรอ่ะ
ว่า comeback จะมาเมื่อไหร่
อ๋อ
รู้เรื่องเพลงใช่ไหม
อ่ะอ่ะก็รู้เขาบอกว่าก็รู้
ครับ มันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการครับ เพราะว่าหลังจากที่พวกเรา PROXIE เนี่ยหกคนนะครับเราเหมือนได้แตกออกไปทำ solo project
ครับผม
พอเราแตกออกไปปุ๊บเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในแต่แต่ละคนใช่ปะ
เป็นแม่น้ำหกสาย
เป็นแม่น้ำหกสายแล้วแม่น้ำหกสายมันได้น้ำเพิ่มเติมมาจากเขาเรียกว่าแบบคลองบึงอะไร
จากไหนมาเติมแร่ธาตุ
แล้วบางทีแล้วอ่ะมันจะไปรวมกันที่ทะเล
ใช่
แล้ว comeback มันคือทะเล
อ่า ซึ่งมันกว้างใหญ่มากๆมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้
มหาสมุทรคือคอนเสิร์ต
อ่า
อ่า
ซึ่งที่มี
จบที่นอกโลกครับ
อ๋อคือไปอวกาศเลย
เพราะว่าไม่เพราะว่าเดิมทีแล้วเราอยู่อวกาศอยู่แล้วครับ อย่างที่ทุกคนรู้ Between the Stars ของเราใช่ไหมครับ ปลายทางหินที่เราวางต่อไปครับเพราะเราอยู่ในอวกาศถูกไหม
คือจะมีใครห้ามกันบ้างอันนี้ อันนี้ใครจะห้ามกันบ้าง
ไม่ไม่แต่เมื่อกี้ที่คิมพูดคิมพูดถูกแล้วครับอย่างที่บ่อกคือทุกคนคนที่ได้มางานเอ่อ
ใช
Between the Stars ของพวกเราที่เป็น fan meet ครบรอบอะครับอยากจะบอกว่าอย่าลืมนำสมุดเล่มนั้นมาด้วยนะครับเพราะว่า
อ๋อ
จริงครับ
เราจะได้เอาสมุดเล่มนั้นเนี่ยมาอ่าสแตมป์ประทับนะครับผมว่าเราได้มาถึง Destination Concert Final Fantasy ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราแอบ spoil ไว้นานแล้วล่ะเอาจริงๆอ่ะ
ใช
จริงๆเราแอบทิ้ง
่
hint ไว้ครับผมให้ทุกคนได้เดาว่าเอ๊ะจุดสุดท้ายที่เราต้องไปแปมอ่าสแตมป์ที่ไหนนะซึ่งจริงๆแล้วคือสแตมป์ที่ The Final Fantasy Concert สองของเรานั่นเอง
เพราะว่าใน ใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า The Final ทำไมอ่ะ
คือจริงๆแล้ว The Final ที่เนี่ยครับผมหลายคนอาจจะตีความได้หลายแบบครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเอ่อ The Final ที่เนี่ยอาจจะเป็นบทสรุปหรือเปล่าของภาคใดภาคหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มใหม่หรือเปล่าอะไรครับใช่ครับ
เอ่อ
อ้าว
ผมไม่อยากเสริม
แล้วแล้วคือบทสรุปไหมอ่ะ
จริง
บทสรุปไหม
บทสรุปไม่ได้แปลว่าบท
ต้อง
ไม่สรุปไม่ได้ไม่ไม่ได้แปลว่าจบครับ
จบครับ เราเราเราเห็นมันว่ามันเป็นการที่เราขมวดสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาทั้งหมด เพื่อที่จะไปเริ่ม chapter ใหม่ที่มันน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็มีอะไรที่มันหลากหลายและน่าติดตามมากขึ้นครับฉะนั้นไม่อยากให้
พวกเรายังรักกันอยู่ครับหกคนครับ
ใช่ใช่ไม่อยากให้
ไม่
มากมาก
ส่วน
พวกเราอยู่ด้วยกันหกคนครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังรักกันอยู่ครับ
ส่วนผมคิด
เส้นทาง PROXIE ยังมีแบบยาวไกลอีกเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ใช่ส่วนส่วนผมคิดอีกหนึ่ง
อ่า
way ครับ
เป็นอะไรนะครับ
วิธีการที่เราตั้ง final เนี่ยเพราะว่าเราอาจจะเป็นการเชิง marketing เล็กๆครับผมว่าทุกคนมาอุดหนุนดูพวกเราด้วยนะครับผม
Final แล้วครับ
จริงๆเราเราแกล้งครับเราแกล้งครับ
อย่างครั้งที่แล้วเนอะเอ่อที่ธันเดอร์โดมเรามี stage พิเศษของแบบแต่ละคนเลยอย่างเงี้ยเออครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ครับ โหครั้งนี้นี่ระนาวเลยครับพูดได้แค่นี้เลยครับแบบเดี๋ยวมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีเยอะมากครับรอบนี้ต้องรอดูเลยฮะ
ฮะคืออะไรนะ
ไม่ไม่รู้ครับผมทิ้งไว้แค่นี้ผมหนีละผมหนี
คืออะไรนะ
แน่นอนมันต้องยิ่งใหญ่จัด
ละครับ
มันตอนใหญ่ๆมัน
เต็ม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ต้องสนุกมันต้องสนุกมันสนุกแน่นอน
พอพอพอแบบแข่งใหญ่มากนี่ควรจะแบบว่าเข้าถึงแฟนคลับแบบยากไหมควรจะแบบไกลไปหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเราก็จะมีแบบเดินลงไปหรือ
มีสลิงเนาะ
ไปสลิง
มั้ง
สลิงให้สลิงไปหาเป็นคนๆเลย
มีสลิงมีอะไรอ่ะ
เราก็จะเดินเต้นไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยแล้วก็จะให้แบบทุกคน
ใช่
แล้วก็ใช่ครับอาจจะแบบนั่งอยู่ข้างๆด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
มีมีใช่ไหม ที่วิกเตอร์พูดมีมีใช่ไหมลูก
เฮ้ย
คือเรื่องนี้เรื่องนี้อาจจะยังไม่ได้ตีความ
เอ่อ
confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะต้องรอประกาศอีกรอบนะครับ
ก็ก็ ครับผมทุกอันนี้ผมเดาเอาครับ
อ่า
แต่อิ่มอิ่มใจทุกราคาแน่นอนเราจะ
ใช่ครับ
จริงครับจริงครับ
ตั้งใจทำโชว์ให้ให้ทุกๆคนแบบ happy มากที่สุด
ใช่ก็หวังว่าจะได้แบบ
แล้วหวังว่าจะโซเอาเนอะ
ใช่ครับ
บัตรจะขายวันที่สิบสี่
อยากให้ทุกคนมาเยอะๆครับ
สิบสี่กันยายนครับเดือนหน้าแล้วเนาะ
กันยายนครับ
เรื่องหน้า คุณจำวันกัน
อ่า มีคาถาบอกแฟนๆไหมคะว่าแบบเฮ้ย
ครับผม
อ๋อ
กดยังไงถึงจะเออ
อ๋อจริงๆคาถาไม่ยากนะครับทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยครับผมตอนเก้าโมงครึ่งก็ได้ครับเพราะว่าเราจะกดบัตรกันในวันที่สิบสี่กันยายนตอนสิบโมงที่ All Ticket นะครับก็อยากจะส่งกำลังใจแล้วก็ส่งมอบให้ทุกคนแล้วกันครับผมขอให้ได้ขอให้โดนขอให้โชคเข้าข้างทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกที่นั่งที่ทุกคนเล็งไว้นะครับขอให้สมหวังแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
โอเคนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ